ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง อี พี สองร้อยสิบเก้า ตอน หลวงปู่สวง ให้รางวัลที่หนึ่ง หลวงปู่สวง พระอริยสงฆ์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยจิตที่เมตตา ไม่ว่าลูกหลานจะได้รับความเดือดร้อนอย่างไร หากมีใจที่ศรัทธาแล้ว จะได้รับความช่วยเหลือจากหลวงปู่เสมอ ไม่มากก็น้อย บางท่าน อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลวงปู่ได้เมตตาช่วยเหลือแล้ว เพราะหลวงปู่เมตตาช่วยเหลือใคร หลวงปู่ไม่เคยเอ่ยบอกว่าท่านช่วย เหมือนดั่งคุณพฤกษา ที่เป็นอีกท่านหนึ่ง ที่เรียกได้ว่ามีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่สวง เพราะเธอขอเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้น เพราะคุณพฤกษาเธอเป็นผู้ปฏิบัติธรรมที่ดี สวดมนต์นั่งสมาธิ โดยตลอดไม่เคยขาด เพราะการสวดมนต์นั่งสมาธิ เป็นสิ่งที่หลวงปู่เน้นย้ำ กับลูกศิษย์เสมอว่า ให้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เรามาฟังเรื่องราวของเธอกันว่า เธอเริ่มมีความศรัทธาในตัวหลวงปู่สวงเมื่อไหร่
โอ้นานแล้วค่ะพี่ จ้ะนานนะคะนานแล้วตั้งแต่ยังไงตอนตอนที่ยกสรีระของหลวงปู่นี่ก็ได้ไปด้วยค่ะออกจากลำลูกกาเนี่ยแหละตีสี่
อืม อืม
ขับรถเองนะคะไปถึงไปถึงที่ศรีสะเกษแปดโมงอุ้ยขับไปได้ไงไม่รู้นะคะเนี่ย
อืม
<laughs> สี่ชั่วโมงกว่าๆถึงแล้วอ่ะไม่รู้นะเหมือนเหมือนกับใจคิดแค่ว่าต้องไปยก หลวงปู่นี่ให้ทันคิดอย่างนี้นะคะ
ตอน ตอนนั้นที่ว่าเปลี่ยนผ้าหรือว่าย้ายหลวงปู่จาก
ย้ายย้ายหลวงปู่ศาลาเก่านะคะ
อ๋อ
จ้ะศาลาเก่านี่ก็ไปไปไปลอด หลวงปู่ก่อนก่อนที่ก่อนยกนะหนูไปรอบนึงแล้วค่ะ
อืม อืม
ไปไปลอดกลับมาก็บอกหลวงปู่หนูลำบากมากเลยเนี่ย <laughs> เนาะ
เงอ
ก็ค่ะคือไปกลับมาแล้วกลับมามาถูกหวยสามตัวตรงเลย <laughs> จ้าออกทะเบียนรถนะคะออกทะเบียนรถ
เหรอ เออ อ่ะแล้วแล้วทำไมแล้วเมื่อก่อนก่อนก่อนจะไปหาหลวงปู่นั้นไม่เคยซื้อเลขรถเลยหรือไง
อ่าไม่ไม่ไม่เคยซื้อนะคะแต่ถ้าว่ารถนี้มีปัญหาตอนไหนคือจะจะจะซื้อเลขรถแล้วก็จะออก
อ๋อพอ
มันก็มันก็หลายเรื่องนะคะหลวงปู่นี่พูดถึงหนูอย่างไปวัดเทพเนี่ยหนูก็ไป
อืม เหรอ
ไปเหมือนกับวันเว้นวันเลยยิ่ง ยิ่งซื้อชอบซื้อหวยลาวเนาะหวยลาว
เหรอ
หวยลาวนี่จะคาวันเว้นวันเลย
อืม
ไปที่วัด วัดเทพนี่คือพูดแล้วก็ต้องไปอย่างนี้นะคะ
อืม
พอหลวงปู่ต้องมีสัจจะเนาะว่างี้ค่ะก็ต้องต้องไปอย่างนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
อ๋อกฐินอภิอูก็ไปวันนั้น
ค่ะแจกใช่ค่ะอ๋อ โอ้ยหนู หนูแจกโรงทานตรงนี้ทั้งทั้งวันเลยไปว่าโรงทานก็ไว้สองหมื่นเลยแจกทั้งวัน
เหรอ
<laughs> ก็ค่ะก็ไปเสร็จจากนี้ก็ไปวัดวัดเทพนะคะไปตอน
เหรอ
สามโมงครึ่งจะสี่โมงแล้วนะคะ บอกหลวงปู่หนูมาตามสัจจะนะก็คือแจกโรงทานเสร็จก่อนหนูต้องไปทางโน้นอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ค่ะ <laughs> พูด ก็เลยต้องไปตามที่พูดไว้อย่างงี้นะเพราะว่าค่ะต้องแจกโรงทานตรงนี้ก่อนมาว่าก๋วยเตี๋ยวเอนั่นก็ไว้สองหมื่นบาทก๋วยเตี๋ยวล้มยักษ์นะคะบะหมี่ล้มยักษ์นะ
อืมอืม อืม เจอเจออภินิหารอะไรกับหลวงปู่บ้างอ่ะ
ในในในการสวดมนต์นะคะ
อืมอืม
ชอบสวดมนต์นะคะคุณพ่อเนาะหนูหนูชอบสวดมนต์
เหรอ
สวดมนต์ถวายหลวงปู่บอกหลวงปู่หนูจะสวดมนต์ถวายหลวงปู่วันนี้เนาะเพราะทุกทุกวันเนี่ยตื่นตีสี่ตื่นตีสี่จะลุกขึ้นหุงข้าวทำกับข้าวใส่บาตรทุกเช้าสวดมนต์ที่พระเสร็จก็มาถวายหลวงปู่ตอนนี้นะคะก็จะมีถวายเอ็มร้อยถวายนี่แหละข้าวหลามข้าวหมากอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม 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 อืม
ก็ทำอย่างนั้นทุกวัน หนูขายลอตเตอรี่นะคะพี่ <laughs> ค่ะตอนนั้นอุ้มเคยเคยขายลอตเตอรี่หมดวันที่สิบหกเนาะพูดง่ายๆว่าขายหมดวันที่สิบหกวันที่สิบเจ็ดนี้
เหรออื ม อืม
บอกหลวงปู่หนูอยากให้หนูขายลอตเตอรี่ดีๆเนี่ยหลวงปู่ช่วยหนูได้ไหมคะว่าลอตเตอรี่มันขายยากว่าอย่างเงี้ย
อืม
ขอให้รางวัลที่หนึ่งเข้าในในแผงหนูหน่อยได้ไหมไม่ไม่ลูกค้าก็เป็นแม่ค้าเนี่ยคอยได้รางวัลที่หนึ่งหน่อยได้ไหมคะหนูจะได้ขายดีๆว่าเงี้ย
อืม
พี่พี่อู๋เชื่อไหมคะว่าลอตเตอรี่เข้าที่หนึ่งเอ่อเข้ารางวัลที่หนึ่งหนูสองใบจริงๆ
เหรอ
แต่ค่ะเขามาถามวันที่หนึ่งตุลาเนาะวันที่หนึ่งตุลาเนี่ย
ปีไหนปีไหน
ปีหกสองค่ะ
หกสองอ๋อ
เนาะอันนี้คือย้อนจะย้อนย้อนหลังไปนานหน่อยเพราะว่าขายมาสองสามปีแล้วนะคะค่ะหกหนึ่งแล้วก็หกสองก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม อืมแล้วก็คนที่ซื้อเขาให้อะไรเราบ้างไหม
เขามาหาหนูอยู่ค่ะเขาให้เขามาตามหาหนูหนูไม่รู้หรอกเขามาบอกหนูเองว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งหนู
เหรอ
หนูหนูดึงให้เขาเองเขาบอกว่า
อืม
หนูมีเจ็ดเก้าไหมคะบอกไม่มีค่ะมีแต่เก้าเจ็ดรางวัลที่หนึ่งหนูก็พูดอย่างนี้
อืม
<laughs> ค่ะก็หนูเอารูปรูปหลวงปู่สวงแปะแปะหน้าอ่าตรงตรงข้างหน้าแผงลอตเตอรี่นะคะ
อืมอืม
หนูก็บอกว่าพี่ถ้าสวดหลวงปู่สวงนี้นะแล้วแล้วพี่จะถูกรางวัลที่หนึ่งหนูก็ว่างี้ค่ะ เขาก็เดินเข้ามาเขาบอกว่าวันนี้ฉันจะถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านบอกหนูก็ได้ยินบอกไม่มีค่ะหนูมีแค่สิบสองล้านค่ะเขาก็บอกว่าแล้วเก้าเจ็ดมีไหมคะ
อืม
เจ็ดเก้ามีไหมคะหนูบอกไม่มีค่ะมีแต่เก้าเจ็ดรางวัลที่หนึ่งหนูก็พูดนี่หนูก็ดึงให้เขาเองค่ะ
เหรอ
<laughs> ค่ะดึงให้เขาเขาบอกว่าพี่พี่ดึงแล้วพี่เอาลอตเตอรี่นี้ขอที่หลวงปู่สิคะแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกจริงๆนะคะเพราะว่า หนูเอาให้ใครสองชุดเนี่ยชุดเนี้ยเอาให้สองคนแล้วเขาไม่เอาสงสัยจะรอเจ้าของหนูก็พูดเงี้ย
อืม
แต่เขาแต่เขาก็เป็นเจ้าของจริงๆนะพี่เนาะพูดถึงนะเขามาจากเอ่อลาดพร้าวเขามาทำบุญที่
อืม
วัดธัญผลของแปดนะคะค่ะเขาก็มาก็บอกว่าสงสัยจะถูกรางวัลที่หนึ่งกับคนนี้จริงๆนะมั้งเขาพูดจาดีเขาว่าหนูนะค่ะหนูก็พูดอย่างนี้แหละก็ค้าขายแล้วก็พูดอย่างนี้เนาะ
อืม อืม แล้วเรา เรารู้ รู้สึกว่าเสียดายไหมที่เราขายเขาไปอะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะก็ไม่ไม่ไม่เสียดายนะคะเพราะว่าหนูคิดว่า ถ้าเป็นของเราก็อยู่กับเราค่ะ
อืม
<laughs> ค่ะเพราะว่าหนูหนูให้ดึงดึงลอตเตอรี่ชุดนี้หนูให้สองคนแล้วเขาไม่เอาคนคนหนูขายในตลาดก็เอาให้คนนี้เขาก็ไม่เอามาพรุ่งนี้หนูก็ให้เขาก็ไม่เอาเอาจริงๆเนี่ยชุดนี้เป็นรางวัลที่หนึ่งเขาบอกไม่ใช่ไม่เอาฉันจะเอาเจ็ดเก้าว่างี้อันนี้มันเก้าเจ็ดไงคะเขาบอกไม่เอาฉันจะเอาเจ็ดเก้าอยู่นั่นแหละ
อืม อืม
เอาไปให้คนขับรถที่วัดนั้นก็ก็ไม่เอาอีกเขาบอกเขาจะเอาเจ็ดเก้าอยู่นั่นแหละอ้าวบอกว่านี่แหละเก้าเจ็ดรางวัลที่หนึ่งเนี่ยอันนี้จริงๆหนูไปหนูไปบอกหลวงปู่มาแล้วเนี่ยอุ้มแผงเปล่าไปที่วัดไพพัฒนาเนี่ย
อืม อืม
ไปให้พระอาจารย์ที่นู่นเจิมแผงหนูก็ว่าเงี้ย
อืม
วันนี้จะเข้าจริงๆเนาะก็ เจอวันที่เจอมันจะเอ่อวันวันที่สิบเจ็ดนะคะ
อืม
เจอวันที่สิบเจ็ดเนี่ยไปที่ที่วัดไพรวันที่สิบเจ็ด
อืม
วันที่หนึ่งแล้วก็รางวัลที่หนึ่งเข้าเลยนะคะ <laughs> มันก็ตลกนะคะเนี่ย
ที่ว่าให้คนเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะกลับมาก็ออกงวดนั้นเลยอ่ะ
พระ พระที่ไหนเจิมอะ พระที่วัดน่ะ โอ้
พระที่วัดไพรนะคะพระตรงที่รับเอ่อรับสังฆทานนะคะ
อ๋อ ตรงที่เรือนไม้ตรงนั้นน่ะเหรอ ใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงเรือนไม้ค่ะแล้วก็บอกว่าพระอาจารย์เจิมให้เจิมให้รางวัลที่หนึ่งเข้าแผงนี้หน่อยนะคะจะได้หนูจะได้ขายดีว่าเงี้ยค่ะลูกค้าก็ขอให้เข้าก่อนหนูจะได้ขายดี
<chuckles>
<laughs> ค่ะ
แล้วต่อมา ต่อมาขายดีไหมลอตเตอรี่
โอ้ขายดีสิครับ พอเจ้านี้เขาเดินมาสองวันเขาเขาหวยเขาถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วนะคะพี่ก็ก็
อืมอืมอืม
เขามาตามหาแม่ค้าเนี่ยสองวันตอนนั้นหวยมันยังไม่ออกเนาะ
อืม
มันยังไม่มาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็จะไปขายวันที่หกกับวัน ค่ะหวยมาวันที่ห้าวันที่หกหนูก็ค่อยขายเงี้ยค่ะ
อืม
เขามาตามหาเขาบอกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกับ แม่ค้าเป็นผู้หญิงเขาว่างี้แล้วก็
อืม
เพื่อนก็โทรมาบอกโอ้เราโชคดีจังเลยเนาะแม่ค้าคนนั้นทำไมโชคดีจังเลยเรียกรางวัลที่หนึ่งเข้าแผงได้ตัวเองยังไม่รู้นะคะ <laughs> ค่ะ
เหรอ อืม
เพื่อนก็โทรมาบอกเขาบอกว่าพี่พี่สามาลูกลอตเตอรี่เข้าแผงใครนะเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงขาย อยู่ตรงนั้นน่ะเขาว่าเงี้ยตอนนี้ก็คนที่ถูกก็มาตามหาแม่ค้าคนที่ขายรางวัลที่หนึ่งก็ว่าเงี้ย
อืม อืม
ค่ะเขามาหาสองวันน่ะไม่ไม่เจอหนูก็ไปเขาถ่ายรูปในโทรศัพท์ไว้เนาะรางวัลที่หนึ่งเขานะคะ
อืม
เขามาเปิดให้ดูสองเลขตัวเลขอ่ะสามตัวเขายังไม่บอกหนูนะคะ
อืม อืม
ก็หนูก็ยังไม่รู้ว่าแผงลอตเตอรี่น่ะเข้ารางวัลที่หนึ่งเงี้ยค่ะเขามาเปิดให้ดูสองตัว
อ๋อ เราไม่รู้ด้วยวันที่ รางวัลที่หนึ่งเขาออกเลขอะไรอย่างงี้เราไม่รู้ด้วยเหรอ
หนูหนูหนูเพราะหนูไม่ได้ถ่ายในในโทรศัพท์ไว้นะคะหนูไม่ได้ถ่ายไว้เงี้ยค่ะ
อืม
เขาตัวเขาน่ะมาเปิดเปิดรถเอ่อเปิดโทรศัพท์ให้หนูดูเองเขาถ่ายรูปมานะคะแต่ค่ะเขาไปขึ้นเงินมาแล้วแหละค่ะเขาก็ถ่ายรูปไปเขาบอกว่า
อืม
เขาเปิด เก้าเอ่อหกเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะรางวัลที่หนึ่งเนาะเขาก็เปิดให้หนูดูหกเก้าหนึ่งเขาก็เปิดไปบอกอันนี้ใช่เลขของหนูใช่ไหมที่ขายเนาะก็นึกถึงปกปกตอนที่แรกอ่ะ
อืม อืม
บอกใช่ค่ะเขาก็เปิดไปตัว หกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าบอกอ๋อใช่ค่ะเลขตัวนี้ของหนูเองว่าเงี้ยค่ะ เขาก็พูดว่าหนูรู้ไหมคะว่าหนูน่ะดึงลอตเตอรี่ให้พี่น่ะสิบสองล้านพี่เชื่อไหมหนูหนูโดดกอดเขาละ
เหรอ
หนูโดดกอดเอวเขาน้ำตาหนูไหลสองข้างแบบไหลแบบพรูออกมาแบบไม่มีเสียงนะคะ หนูร้องไห้แบบหนูนึกถึงน้าหลวงปู่น่ะที่อยู่ในโลงแก้วนะคะบอกหลวงปู่หนูทำสำเร็จแล้ว
อืม อืม อืม
ค่ะหลวงหลวงปู่ช่วยหนูจริงๆค่ะค่ะ
อืม
หลวงปู่ช่วยหนูจริงๆค่ะว่างี้ค่ะ หลวงปู่ช่วยหนูจริงๆหนูหนูจะได้ขายดีว่างี้นะหนูก็ร้องไห้แบบ น้ำตาพรูแต่แต่มันไม่มีเสียงนะคะแบบคนที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะนั้นฮือโดดขึ้นมา ทีนี้ซื้อลอตเตอรี่คนละคนละสามคู่สี่คู่อย่างเงี้ยนะคะคนละแบบชุดสองใบนะคะชุดสองใบคนละคนละสามชุดสี่ชุดอะไรเงี้ยรางวัลที่หนึ่งเข้ากับอู้
<chuckles> อืมๆ <chuckles>
<laughs> จากที่หนูลงลงหนึ่งอ่าลงห้าร้อยใบเงี้ยนะคะ
อืมๆ
หลังจากนั้นหนูก็ลงเป็น พันห้าพันห้าร้อยใบเงี้ยนะคะ
อืม
ขายดีค่ะขายดี
อืม
ตอนนี้ใครก็แผงหลวงปู่สวงใครก็แผงหลวงปู่สวงแล้วนี่เขามาถามหวยด้วยทีเนี้ยมันก็เป็นแปลกเนาะเขาชอบมาถามหวยนะคะ
อืม ใช่
แต่ก็บอกเขาถูกด้วยนะคะแปลกมากเลยหลวงปู่เนี่ยค่ะ
เหรอ อืม
มาถามแม้กระทั่งพระน่ะ ทั้งเจ้าทั้งเจ้าอาวาสทั้งพระ
เออ
อะไรเงี้ยมาจากหลายๆที่มาถาม
อืม
หลวงปู่สวงหวยออกอะไรเงี้ยมามาเรียกหนูหลวงปู่สวงบอกไม่ใช่ค่ะ
<chuckles>
<laughs> ไม่ใช่ค่ะหนูศรัทธาหลวงปู่อย่างนี้ค่ะแต่
อืม
แต่ก็แปลกนะพี่อูหนูหนู คือแปลกนะคะตรงที่ว่า ค่ะหลังหลังจากนั้นก็ขายดีมาตลอดเนาะก็
อืม
ทีนี้ก็ไปวัดเอ่อวัดเทพก็อยู่ใกล้บ้านนะคะ
อืม ๆ
หนูอยู่คลองห้าคลองห้าลำลูกกานะคะ ก็ไปไหว้หลวงปู่ที่วัดเทพ ค่ะ
อืม
ไปไหว้หลวงปู่บอกหลวงปู่ วันนี้หนูจะมาขอหวยลาวนะคะวันนี้หวยลาวออกสองทุ่มครึ่งวันนี้ค่ะหนูจะมาขอหวยลาว
อืม คุณพฤกษาได้เดินทางไปที่วัดเทพสรธรรมารามบายตึกเจียอีกครั้งหนึ่ง เพื่อขอโชคลาภจากหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ ซึ่งเธอได้บอกกับหลวงปู่ว่า สองทุ่มครึ่งคืนนี้ หวยลาวจะออก ขอให้หลวงปู่ช่วยเธอนะถูกหวยลาวด้วย ในคลิปหน้า เราจะมาดูกันว่า ในคืนนั้นเวลาสองทุ่มครึ่ง เธอจะถูกหวยลาว ตามที่เธอขอหลวงปู่สวงเอาไว้หรือไม่ อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ